สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องพบกันวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับนำเอา บทอ่านจากจดหมายถึงชาวเอเฟซัสโดยนักบุญอิกญาซีโอ ชาวอันติโอกพระสังฆราชมรณสักขีมาพูดคุยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อย่าลืมวันนี้เป็นวันครูนะครับ ก็เป็นขอให้คุณครูทุกท่านนะครับ ก็มีความสุขแล้วก็ มีความเข้มแข็งในการเจริญชีวิตนะครับ เป็นผู้ที่จะให้การอบรมกับบรรดาลูกศิษย์ลูกหานะครับ นักบุญอิกญาซีโอเขียนไว้ในหัวข้อบอกจงเชื่อในพระคริสต์เจ้าและรักพระองค์ เขียนไว้บอกว่าจงพยายามหาโอกาส รวมกลุ่มกันบ่อยๆเพื่อขอบคุณพระเป็นเจ้าและสรรเสริญพระองค์พร้อมกันเพราะถ้าพวกท่านทำดังนี้อยู่เสมอ อำนาจของมารจะหมดสิ้นไปการทำลายที่มันมุ่งจะทำก็จะถูกกำจัดไปได้โดยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพวกท่านไม่มีอะไรประเสริฐไปกว่าความสุขและสันติในสันตินี้การต่อสู้ระหว่างสวรรค์และแผ่นดินก็จบสิ้นลง ความสุขและสันติจะคงอยู่และครอบคลุมทุกท่านไว้เสมอ เมื่อท่านมีความเชื่อความรักครบครันต่อพระเยซูเจ้าและนี่คือจุดเริ่มต้นและจุดจบของชีวิตความเชื่อเป็นจุดเริ่มต้นความรักเป็นจุดจบ ที่ใดก็ตามที่มีความรักและความเชื่ออยู่ด้วยกันที่นั่นมีพระเจ้าอยู่และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเป็นผลมาจากความเชื่อและความรัก ไม่มีใครเลยที่เชื่อในพระเจ้าจะทำบาป ไม่มีใครที่รักพระองค์จะเกลียดชังเพื่อนมนุษย์ ต้นไม้ จะดีหรือเลวย่อมดูได้จากผลของมันฉันใด ผู้ที่ประกาศว่าตนเป็นของพระเยซูคริสต์เจ้าก็ย่อมเป็นที่รู้จักด้วยผลงานของเขาฉันนั้น เรียกว่าผลงานของเรานั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กันกับคำพูดที่ใช้กันอยู่ที่นี่และในบัดนี้แต่ขึ้นอยู่กับพลังความเชื่อและความสัตย์ ซื่อจนถึงวาระสุดท้ายการนิ่งและปฏิบัติย่อมดีกว่าพูดและไม่ปฏิบัติ คำสอน และคำพูดที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนถ้าผู้พูดเองรู้จักปฏิบัติตามด้วย พระอาจารย์เจ้าของเราเป็นผู้ที่ได้พูดและลงมือกระทำทุกอย่างให้สำเร็จ ไปตามที่พูดและแม้สิ่งที่พระองค์ปฏิบัติในความเงียบก็เป็นที่พอพระทัยของพระบิดาดังนั้นผู้ใดที่ชอบฟังพระวาจาของพระองค์ผู้นั้นก็อาจจะฟังความเงียบของพระองค์ด้วย เพื่อจะเป็นผู้ครบครันเราจึงต้องปฏิบัติตามพระวาจาของพระองค์ในความเงียบเราจะเป็นที่รู้จักของพระองค์ ไม่มีอะไรเลยที่พระเป็นเจ้า ไม่ทรงทราบแม้แต่สิ่งที่ลี้ลับที่สุดของเรา ให้เราทุกทำทุกสิ่งด้วยการตระหนักเสมอว่า องค์พระเป็นเจ้าเองประทับอยู่ในเราประดุจในพระวิหาร พระองค์ทรงอยู่ในเราและจะทรงสำแดงพระองค์แก่เรามากน้อยตามความรักของเราที่มีต่อพระองค์ พี่น้องที่รัก จงเชื่อเถิดใครก็ตามที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก เขาจะไม่ได้อาณาจักรของพระเป็นเจ้าเป็นมรดก ถ้ามนุษย์ได้ทำบาปชนิดนี้โดยเนื้อหนังแล้วยังต้องรับโทษถึงตายโทษนั้นจะทวีมากขึ้นเท่าไหร่สำหรับผู้ที่นำความเชื่อที่พระเจ้าประทานให้เกี่ยวกับการที่พระเยซูเจ้าได้ถูกตรึงบนไม้กางเขนไปสอนในทางที่ผิด บุคคลชนิดนี้เป็นบุคคล ไม่บริสุทธิ์เขาจะถูกส่งไปสู่ไฟนิรันดร์ พร้อมกับรวมทั้งพวกพ้องที่ทำตามเหตุว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงรับการเจิมบนพระเศียร ก็เพื่อพระองค์จะได้บันดาลความไม่เน่าเปื่อยแก่ศาสนจักร พวกท่านจงอย่าปล่อยตัวให้ถูกเจิมโดยพิษแห่งคำสอนของเจ้าแห่งโลก เพื่อว่า พวกท่านจะไม่ถูกพรากไปจากชีวิตนิรันดรที่พระเป็นเจ้าทรงตั้งไว้เบื้องหน้าของพวกท่าน ทำไมเราทุกคนจึงไม่ฉลาดในเมื่อเรามีความรู้ของพระเป็นเจ้าคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอยู่กับเราแล้วเช่นนี้ ทำไมเราถึงยังพินาศไปในความโง่เขลาของเราโดยไม่ยอมรับรู้ถึงพระคุณที่พระเจ้าประทานให้เราอย่างแท้จริงเลย จิตวิญญาณของข้าพเจ้ามุ่งมั่นประกอบกิจการต่ำต้อยแห่งไม้กางเขนซึ่งได้กลายเป็นอุปสรรคแก่ผู้ที่ไม่เชื่อ แต่สำหรับเราแล้วไม้กางเขน หมายถึงความรอดและชีวิตนิรันดรครับนะหัวข้อที่ บอกว่าจงเชื่อในพระคริสต์เจ้าและรักพระองค์ ท่านนักบุญอิกญาซีโอได้พูดไว้ ก็ก็จะต่อจากเมื่อวานคล้ายๆกันนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญสำคัญมากเลยของคำเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็บอกมีคำที่ ต้องนำมาคิดนำมาไตร่ตรองกัน หลายๆอย่างเหมือนกัน การนิ่งและปฏิบัติย่อมดีกว่าพูดและไม่ปฏิบัตินะ <laughs> คนเราคนเราในโลกนี้มีส่วนมากนะส่วนไม่ใช่ส่วนมากมีเยอะมีเยอะเหมือนกันที่ ดีแต่พูดอ่ะที่เขาบอกดีแต่พูดพูดแล้วไม่ทำไงพูดแล้วไม่ทำแล้วก็บางที ไม่ทำไม่ว่าทำตรงข้ามกับสิ่งที่พูดซะอีกนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นผลร้ายที่จะก่อให้เกิดความแตกแยกขึ้นในใน สังคมที่ทนอยู่นะ ท่านนักบุญอิกญาซีโอก็เน้นเรื่องความเชื่อและความรักเป็นสำคัญใช่ไหมที่ไหนมีความเชื่อและมีความรักอยู่ตรงนั้นคือ ความสุขนั่นคือสันตินั่นคือพระเจ้านั่นคือองค์พระเยซูเจ้าที่ประทับอยู่ที่นั่นที่จะบันดาลให้เกิดความเชื่อมั่นในพระองค์และความรัก ต่อกันและกัน และก็ต่อพระเป็นเจ้าครับเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตแต่ละวันของเราเนี่ย เราสังเกตดูเถอะ เเวลาที่เรามีปัญหาเราเวลาที่เราเกิดปัญหาขึ้นในหมู่คณะหรือว่าในสังคมที่เราอยู่ในบ้านของเราก็ตามเนี่ยมันก็มาจากการตรงนี้คือขาดความเชื่อ ในพระเป็นเจ้านะเชื่อในพระเป็นเจ้าแล้วก็ความเชื่อต่อกันและกันความซื่อสัตย์ต่อกันและกันนั่นเองเกิดขาดความรักก็คือ โมโหกันโกรธกันเกลียดกันพยาบาทมาดร้ายแล้วก็ไม่หวังดีต่อกันนี่ก็เกิดขึ้นก็นำมาซึ่งความแตกแยกนำมาซึ่งความทุกข์เริ่มตั้งแต่ในใจของเราในครอบครัวในสังคมที่เราอยู่นะครับเพราะนั้นเนี่ยขอเราทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระสังฆราชเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชเป็นฆราวาสก็ตามนะ อย่าลืม สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือความเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้าความซื่อสัตย์ต่อเพื่อนพี่น้องและความรัก ต่อพระเจ้าและต่อเพื่อนพี่น้องนะครับก็ขอให้เราทุกคนจะได้เจริญชีวิตและก้าวหน้าในสันติสุขกับพระเป็นเจ้าและกับเพื่อนพี่น้องที่เราอยู่ร่วมโลกกันบ้านเดียวกันหรืออยู่ในหมู่คณะเดียวกัน เสมอและตลอดไปครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ